ถึงแล้วเมือง โอ้หนาวครับ ใครว่าอิสราเอลฮ้อนเนี่ย เย็นคัก บรรยากาศอิสราเอล โอ้ เย็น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  เย็นคักครับพี่น้องครับ
ไล่สดบ่
บ่อะไรสดเอาไปลง YouTube ไปแต่ลง YouTube บ่ โอ้หนาวครับพี่น้อง อิสราเอลมื้อแรกครับกักตัวครับมื้อนี้ อากาศเย็นดีมาก เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศข้างในโรงแรมครับกำลังเฮ็ด อิหยังนี่ พากันกินกาแฟเฮ็ดอาหารกินนำกันครับ อันนี้ก็มาม่าครับนี่ครับมาม่าอิสราเอล
เฮ้ยกูเรื่อง
เอาเชฟเอาเชฟ
ประธาน
ประธานเอาเชฟ
ประธานผู้ใหญ่บ้าน
เชฟประจำโรงแรม
ก็อยู่เบิร์ดตั้งแต่ตลอดสายผมไหม
บอกเต้นที่สนามบิน
ดูแต่
เราก็เรียนอาหาร เฮ็ดมือ
เอาประธานกับประธานมา
บรรยากาศครับบรรยากาศในครัวครับผม
เอากับแบ่งกันนะ3-4คน มันบอกความสะอาด
มาเบิ่งบรรยากาศ ห้องทำอาหารครับครัว
ลากกระเป๋าไป
มาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศยามเช้าครับ
สวยเลยคือเท่านี้ดิ คือเท่านี้ดิ
เฮ็ดอาหารครับ
ทำไมนะตื่นแต่ตี 4
นี่
ผู้เจ้าดีดว่ะ
กะหล่ำกับหัวหอมใหญ่ครับ
เจ้าดีดว่ะ
ตั้งนาฬิกา
เวียนปลาพ่อไปใส่แล้วน้ำปลาได้ไง ต่อตื่นไปเสีย
อากาศดีอากาศดี เอ้า ถ่ายพ่อครัวกันนั่นพ่อครัวผู้ใหญ่บ้านเป็นจังไดผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าเชฟบ่เป็นจังไดเนี่ย
เป็นหัวหน้าประธานมันบอก
อากาศดีบ่ช่วงนี้
แต่เช้าครับ
เออมันแต่เช้าบ่
โอ้อากาศดีมากๆเลย ตอนนี้อากาศดีมากๆพอดีเย็นประมาณสัก15ได้ป่ะ15ได้10
อันนี้ โอ้10องศาครับ
10องศา
แม่น
ครับสบายสบาย
ได้เห็นหยัง
ผ่านร้อนผ่านหนาวไปเลย
ได้เห็นหยังกินบ่นี่เห็นหยังกิน
ก็ว่าจีคั่วไข่ใส่บักบวบเดียว
ขัวไข่ โอ้ขัวไข่มานะ
กลัวใครใส่มาบัว
ขั้นไผ่ที่ก็ให้เข้ามาเฮ็ดเอง
มันบ่มีอย่างเลย
บ่มีอย่างไร
แม่นบ่
เฮาก็บ่มีไหม
บ่เขาว่ามันถอดไข่ขวาไข่เด่นเลย
ทอดไข่บ่มีน้ำมันไหม
โอ้โห
นี่น้ำมันมีอะไรเลย
เกลือมีอยู่ตำรวจมาของผมตำรวจถามกันนั่นเอง
น้ำปลาเนาะ
คนน้ำ มันมีถุง
ซอสซอสครับซอส ภาษาอังกฤษบ่มีจักตัวไหม
สบู่ก็ร้อนมา
นี่ไงเขาก็เพิ่งนี่หูจักเลยนี่
แอปภาษาเด้อ
ฮะ
แอปภาษามีบ่
ถ่ายรูป
เออแอป
อันนี้อาจจะเป็นยี่ห้อเนี่ยจะเนี่ยบ้าน
สิทอดไข่เพิ่นว่ามื้อนี้
บ่มีหยังวะ
เนี่ยมันบ่รองรับตัวเนี้ยบ่รองรับคุยได้แต่ว่าบ่รองรับ มันบ่แปลภาษาให้บ่รองรับ
ไข่เค็มคือไข่บ่เค็มนี่
เขาหมอใหญ่เนาะ
ไข่ไก่ครับไข่ไก่ แต่มันเป็นสีนี้ครับไข่ไก่ไข่ไก่
ห้องพัก
เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศในห้องครับห้องพักที่โรงแรมนี่ครับที่มากักตัว 14 มื้อครับว่าจะเป็นจังได
สะอาด
สะอาดดีบ่นี่คือห้องน้ำเลยครับ ชั้นบนสิเป็นห้องนอนครับห้องนอนของแรงงานที่มากักตัวครับโรงแรมครับสะอาดสะอาด อยู่ได้ครับอยู่ได้นี่
ฝั่งข้างล่างคาราโอเกะ
ครับนี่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 เข้าไปนะครับร้านคาราโอเกะโหลดครับนี่นี่นี่
เออเขากำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ข้างล่าง
เบื้องของของเขา
ไปไหนสะเลยบ่
โอ้ของมาสั่งมาหมวกนั่นนี่หากลับไป
เข้าไปบ่หมวก
อู้กัน
เขาลือซื้อแล้วมั้ง
มันคือแกะค่ะแต่คือบ่เห็นมันซะเกือบพูดเอาอีกกันสองคูอู้เสื้อกันฝนอีก
บ่
บ่เห็นแก๊บอย่างอันนี้ฮะ
เอานี่ล่ะดีเติบละห้องพักนี่มา